สวัสดีครับช่องช่างเดี่ยว ชาแนล นะครับ มาดูนะครับตอนนี้ก็ <coughs> เอาหิน เอาหินก้อนเล็กๆนี่ออกเนาะ แล้วก็ เอาออกมาไว้นี่เนาะครับซีเฮ็ดบันไดแม่นบ่ครับผู้ใหญ่
ครับ
อ๋อจะทำบันไดแล้วก็เอาหินนี้ ปะปะปะตรงข้างเนาะ
ครับ
โอ
ปะไว้ตามข้าง
้ ปะด้านข้าง ใส่เป็น ตรงนี้จะเป็นทางขึ้นนะครับตรงกับนี่ครับ ตรงกับประตูอลูมิเนียมเลยนี่ครับ กว้างจังเม็ดครับผู้ใหญ่
วาง พี่แล้วซ้ำ
ทางเดินเข้าไปเนี่ยครับ
ครับครับซ้ำหน้าประตูพี่ละสี่เมตรบ่
สามเมตรเอาสามเมตรพอนะผมว่า
ครับสามเมตร
อ่าโอเค สามเมตรนะครับ สร้างอำนวยการสร้างโดยช่างเบิ้ม ช่างเบิ้มคานแตกสามเมตร
ห่าน ต้องเสาไปเลยได้มันยังขับ
ใส่บันนี้จะคิ้วบันนี้นะปูนจะคิ้ว
ปล่อยเอาครับ
ก้อยเอาเป็นบ่
คิดว่า
มันสิบ่พอครับหินนั่นนะ กี่พอ หึ จะขัน
สาม
สามขันเนาะ หินหินอันนี้นะเอามาเปอะเปอะเปอะนี่เนาะหินที่เก็บอันนี้มันเนาะ
อันละเจ็ดสิบเซน
อืม ตอนนี้กำลัง กลุ่ม นะครับ กำลังวางแผนสิเทบันไดสามขั้นขึ้นมานะครับ
สามสิบเซนเหรอ
กว้าง ผมว่าเสือเอาจะจะได้สามเมตรพอดีงาม
สามเมตร
เพราะว่าถ้าปูนเรือหรือทรายเรือก็ที่เขาสั่งมากอะ เขาคอยเอาเขาต้องสั่งทรายมาอยู่แล้วมันบอกถ้าเรือก็ไว้เห็นอื่นเนาะครับ มันก็จะได้ผสมโป๊ะกันนี่นะนี่โป๊ะโป๊ะนี่นะนี่ หินน้อยนี่นะครับ มันนั่นเอาออกไปบ่ได้ได้หินนี่มันต้องอยู่นี่ อืม เออพอดี ขนาดทางไปหน้าผมสองเมตรห้าสิบรถยังบ่ตามกันเนาะ
เดินประธาตุกว้างร้อยไร่ก็ยังต่ำเดียว
เล่นแล้ว เมาแล้วก็หลับ ท่านอบตก็
สองเมตรสามเมตร
สามเมตรนั่นละยังงาม ทัศนียภาพกำลังงามครับ อืม ท่านอบตก็ได้ขนเศษขยะลงไปในช่วงภาคบ่ายนะครับ ก็ คงสี สาดหูสาดตาดี เพราะว่ามัน เก็บตั้งแต่เช้ามาแล้วเนาะครับท่านผู้ใหญ่
ครับ
ตั้งแต่เช้ามานี่ ใส่คน จักคนนะครับขึ้นมาเมื่อเช้านี่
สามสิบ สามสิบกว่านะครับ
สามสิบกว่า ครับแม่บ้านทั้งแม่บ้านทั้งพ่อบ้านนะครับ ร่วมด้วยช่วยกัน นะครับสำหรับคลิปนี้ก็แค่นี้ก่อนนะครับ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe นะครับเพื่อเป็นกำลังใจสวัสดีครับ